ເອົາ ເຊິ່ງຕົວນີ້ມັນກໍໄດ້ສຸກແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ ມັນจะได้ปาดปาดไปกินเลย โอ้ฟังเสียงฟังเสียง นี่ ครับเชฟมอดเชฟมอดเชฟมอดคือเรา สบายดี VEOVAO CHANNEL สบายดีช่อง VEOVAO CHANNEL เนาะมื้อนี้เราก็มากินปิ้นหมู เอาเอา ปิ้นหมูปิ้นหมู วันนี้เชฟมอดเห็นเชฟมอดเชฟมอด
วันนี้ทาน้ำมันพืชก่อนเนาะทาน้ำมันพืช
เอาอุ้ย
เพื่อบ่ให้อันน่ะ หนังมันไหม้
มันนี่เป็นมื้อเข้าพรรษาสุ่มแซวกันเล็กน้อยทีมงาน
เอาพริกพริกพริกเลยจ้ะ
เดี๋ยวปิ้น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 เออทาน้ำมันก่อนแล้วต่อไปเราก็จะทา เครื่องปรุงที่เราเอื้อบไว้ ทา ขังไว้ประมาณสามสิบนาที งานงานเข้าพรรษาซุ่มแซวไอ้น้องทีมงาน ดนๆได้เห็นกันเท่านึง ทีมงาน อืม น้ำแจ่วอย่างเขาเฮ็ดเรียบร้อยว่าน้ำแจ่ว
เรียบร้อยเรียบร้อยเจอเรียบร้อยเนาะ อ่ะมีแต่ทาให้มัน
มีแต่ว่า ถ้ามันแห้งแล้วมาทาเลยเนาะ
แห้งจักหน่อย อ่ะโอเคโอเคโอเคน้ำมันโอเค
อืม เริ่มมีกลิ่นแล้วเริ่มมีกลิ่นขึ้นมาแล้ว กลิ่นหอมกลิ่นหอม มามามาน้องชายน้องชาย นี่น้องชายน้องชาย
จัดเลยจัดเลยวันนี้จัดเลย
หมูเพิ่นเอามาให้กินเนาะมื้อนี้เพิ่นอุปถัมภ์หมูตัวนึงเพิ่นว่า เอาเดี๋ยวตัดภาพไปตอนทาน้ำมันทา เครื่องปรุงเลยเนาะออกมา
แต่ว่านี่เราก็แหกเนาะแหกทาเครื่อง
ตอนนี้ตอนนี้กำลังที่เอาเครื่องปรุง เครื่องปรุงทาเนาะตอนนี้โอ้มันก็ถือว่า
อันนี้เขาเขาแหกลูกค้าเฮออะไรคือ
มันถือว่ากรอบแล้วเนาะ
อันนั้น น้ำแจ่วเขาเข้าเนาะเครื่องปรุงของมันเข้า
อืม เชฟมอดเชฟมอดบริการ
เข้ากับ เอ่อ
แล้วก็น้องชาย น้องชายมันนี่
โอเคเลยโอเคเลยอีสานบ้านเฮา
นับสนุนได้ กดไลค์กดแชร์ได้ขนาดเลย
นี่เสียงดังกรอบกรอบกรอบเลยโอ้คัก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 
กรอบแล้วกรอบกรอบเอ้า เอาให้อะไรพี่น้องพี่น้องเบิ้งทางนี้เลย
มามามาลงเครื่องเลยลงเครื่องเลย
อันนี้ก็กรอบโอ้แดงนี่แล้ว
โอ้ย สุด
กรอบเนาะ
เอาเอาทาเครื่องปรุงเลยทาเครื่องปรุงเลย
ทาทาเลยเนาะทาเลยทาเลย
ทาพื้นท้องก่อน น้องสายขอบริการมานี่
น้องสายเพื่อนเนาะ แล้วเบิ่งเพิ่นเบิ่งน้ำแจ่วน้ำแจ่วนี่เสือ
จัดเลยจัดเลยบ้านเฮาไม่ได้น้ำแจ่วสูตรเด็ดเลย
โอ้น้ำแจ่วสูตรนี้ คักสุดสูตรนี้สูตรนี้
เด็ดเลยเนาะ เฮ็ดเองเป็นว่าดิ
อีสานบ้านเฮาซิวๆเลย
กินชูเบ้าเท้าเลยได้มื้อนี้นะ
อืมมันว่าขอแข่งขอแข่งกับเบ้าเท้ามันมา
วันนี้เด้อบัดเด้อ
เอาเริ่มเริ่มเริ่มกำกำลัง
โอเคเลยโอเคเลย
ทาเดี๋ยวเดี๋ยวจากนั้นมันก็แห้งเดี๋ยวปีนปีนเบื้องปีนเบื้อง อืมมีกลิ่นหอมขึ้นมาเลย
หอมเลยเนาะจังหวะนี้ ปีนเลยปีนเลย
นี่ถามเบื้องนี้ถามเบื้องนี้ เอาเลยเลยเดี๋ยวอาจำให้
หนังกรอบๆเลยเนาะ
เบิ่งกันไปยาวๆเลยตอนตอนนี้ โอ้หลัง แดงๆกรอบๆเลยนี่ หลังจากที่ผ่านไปได้ประมาณสามสิบนาที
โอเคเลย
ถ้าลืมครอบครัวแล้วเนาะ
เอาบัดนี้เขาก็สิไปเบิ่งอีกเนาะหาฮอบที่สองในบัดนี้ได้ จังได้เซฟบอล คือเก้าวะ
คือเก้า
ในเรื่องได้นี่ได้พวกนี้ได้ยังโสดอีกไง
อืมโสดด้วย
อันนี้ก็โสดวะเนี่ย
โสดโสดโสด
เออก็แนวนะเอ้ย
อยู่ในโหมดมีเมียแล้ว
เอามามามา บ้านส่งเซฟให้เว้ย หนังกับกี่เกาะอยู่ที่นี่
โอ้กรอบเนาะแน่นอนเลย
เออก็แนวนะนี่ว้า หอมขนาดเนาะ ยังหัวได้ยัง
ยังหัวมันยังหัวมันแต่ว่าหัวมันเอาไปบรรทัดไว้บรรทัด
เฮ้เด้ เอ้ เดี๋ยวผู้บ่าวผู้เพลอะไรให้กินนี่ บุมีเด้สาวจิเม็ดกินให้กินนี่ให้กินให้ผู้สาวกินนี่
มันละ
เซฟบอลนะ เอาเอาเอาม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 า ก็ได้ อีกป้าส่งคักเลยเนาะ
แน่นอนแน่นอน
ในเรื่องที่เจียวนะ
โอเคเลย
มีอย่างได้เจียวนะ ฮะ มีอย่างได้
ฝากทางเชฟมอด
โอ้หลายอันเนาะหลายอันมันมี
บอกได้ไหมบางทีเขาเจ้าอยากเฮ็ดเด้มี
ตัวนี้มันเป็นเคล็ดลับเนาะตัวนี้บอกกันไว้เนาะตัวนี้เนาะ
โอ้มีได้นั่นนั่น
บอกกันไว้บอกกันไว้แต่ว่า
เออเอา
มันเป็นสูตรของอ่าพื้นพื้นพื้นบ้านเนาะสูตรพื้นบ้าน
เม้นมาเม้นมา
ใต้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์
เออเออ เม้นมาเม้นมาเดี๋ยว
สูตรพื้นบ้านเท่านั้น
จีบอกให้
มามา กำลังลองไม้กำลังลองไม้ในทีมงานเพื่อน เชฟทองเชฟทองมากินอยู่งานเชฟทองแล้วมันนี้เนาะ
ฮัลโหล
กำลังลองไหมเอาไปยังไงไปไหน
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่จุดเก้าศูนย์ฮัลโหลฮัลโหล
สาวเช็คสาวเช็ค
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่จุดเก้าศูนย์
เออ
ได้บ่จ้ะ
ทีมงานทีมงาน
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอาผู้ไทยแจกผู้ไทยเฮ้ยสาวเช็คสาวเช็คไปไหน
อันนี้ร้านกูมากเลยนี่
ฮัลโหล
ไหนบอลได้บอลได้บอล
ฮัลโหล
เชฟทอง
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่จุดเก้าศูนย์ฮัลโหล
เออ กำลังวอร์มเครื่องเสียงกันมา
ที่อายมีจนเงิน
เอาซึ่งตัวนี้มันก็ได้สุกแล้วเนาะตอนนี้เนาะ มันจะได้ปาดปาดไปกินเลย โอ้ฟังเสียงฟังเสียง นี่ เชฟมอดเชฟมอดเชฟมอดคือเรา เอาอย่างมาใส่ไหม
เอาจานเนาะไม่ทาดเนาะ
เออเอาเอาอย่างมาใส่ก็ได้
เอา ติดให้นะ
นี่ ผักสูตรเหลืองไอ้หุ้ยซะ
สุเป็นจังไดกับหมากูนี่
โอ้กูยังมีแต่คลิปเลยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจานมาใส่จานมาใส่ก่อน ตัดออกข้อเลยจัง
หอมเลยเนาะ
หมอจะยังมีอันคีบนะบ่มีอันคีบบ่
มีแล้วบ่
เอามาไหม
มีแล้วบ่เอากูไปค้นนั่นเพราะทางได้อยู่หม้อคนเด้อ
ทุกคนนะ
โอ้ยเพื่อนจะมาเลยเนาะ
ห้องห้องไว้เนาะ
ลินโตปานในห้างเนาะ
เอาของมึงไปเอาไปของในคลิปนะ
เอา
เอาดิเอาคลิปเลยคลิป
ยาหอนปลามันน้ำมันเบิดแล้วมันเต่าแล้ว
เอาเอาละ มีรถพอค่อย
ฟังเสียงฟังแต่เสียงฟังแต่เสียง ดังเสียงดังปานฟ้าห้องคนมา เสียงกรอบของหมู
มันปลาไว้หน่อยนึงแม่มันเย็นนะ
ตัวนี้นี่เอาอันไปนั่นกัน
เออรถเขาอยู่ข้าง
อืม เราจึงปาดเบื้องนี้
คืออัน เห็นบ่
บอลไม่ใช่บอลไม่ใช่บอกบอกบอลเอาไปนั่นดู เอา
ฮ้อนว่าจะมันก็ฮ้อนว่าหมด
เอามือ
อุ้ยสุกโอ้สุกคักแท้
บอกบอลไม่ใช่บอลไม่ใช่บอกบอลเอาอันไปก็ดูเดี๋ยวพาไปกัน
ตัดก่อนซ้ำนี้ก่อนบ่
บอตัวนี้เอาเอาเอาให้เขาไป เอาค่อยตัดทำนี้
มา
เขาอย่างนี้
เรื่องนึงมา
ตัวนี้ให้ไปให้ไป
ลองลงมากูลองคูดดู
เอา ว่าเขาจะมา
บอลบอลห้องบอล
บอลตัวเจ้าไปเหรอ
เออเออเอกเอกใช่
เออ บอลตัวมาไว้ไหม
บอกบอกเอาเอาเอา
มาไว้มาไว้มันไป
เอาไปไว้ให้
เอาถ้วยพ่อแม่ บอล เอาจานนะพ่อ
เดี๋ยวจีตัดก็ตัดเดี๋ยวเอาเครื่องนี้ให้เราก็ได้
บอกเอาตัวนี้เลย
บอลตัวนี้ให้เขา
ตรงนี้แหละมัน
สิกินจังไดก็กินข้าวนี่ลงไปบ่
เดี๋ยวเขาก็ตัดตัดตัวนี้มาตอนส่วนหัวเขาก็ปิ้นไปก่อน เออ เอาเชฟมอนจัดการเชฟมอนจัดการ
มัดเราเอาหนังมาก็ได้วะ
วันนี้เชฟต้องจะขอซีมก่อนเพิ่นมา
ตัดส่วนไหน
หนังมัน
มา ลองมึงเอาหนังมาก่อนหนังมาก่อน
ครับ
เออกับเชฟท้องจากบ้านดู
นั่นแหละ
ลองมึงดู
นั่นแหละ
เซฟมือฝีมือเซฟบอลเนี่ย
จับอันนั้นกูโดนปิ้น
ฟังด้วยเสียงฟังด้วยเสียง
เอาหนัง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 
คัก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 โอ้ยจับเอาจับเอาจับเอาโอ้ยจุกไปเลยดิ
เอาตัวนี้ให้กู
เอาดูเชฟท้องให้ดู
ว่าบุมีอันนั้นเลยบุมีน้ำมันเลย
อ๋อเสียบทองทางหัวหน้าขอั
อ้าวห วหน้าทหารเขานี่
การเงินเพิ่นอ่ะ อ๋อ
อืม มาดูมาดูจะมาดู
บอนายอยู่
บายตอนบายนะ
นายอยู่ นายอยู่นายอยู่
เวิร์ก
เจ้าจำเหรอเจ้าเจ้าจำเหรอ
อืมครับครับ
แก้วจำมาแล้วแก้วห้อยก็ได้ใช่ปะ
ได้เจ้าตัวนั่นเลย ตัดหมดเอา หมดตัดไอ้หมดกูพาไปกินเบียร์เลย
อ่ะเดี๋ยว ที่มอตัดไปกิน ตัวนี้ก็ประมาณสิบปลายกิโลบ่ ประมาณสิบปลายกิโล
สิบสิบสิบห้าสิบห้า
อ่าสิบห้า
สิบห้ากิโล
ครับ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 
จับมือกูเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจับจับ โอ้ครับครับแซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ขามันเนี่ยเราต้องได้ปิ้งเองนะปิ้งเองเนาะ
จานห้องไว้กันนะวะ
ทอดต้องเลยบ่ได้หมด ทอดต้องเลยบ่ได้ เออ
ได้นะ
นั่นแหละ ตัดบ่ได้มาปลายไม้หั่นน่ะตัดปลายไม้เลยนะ
เดี๋ยวนะ เอาอันนี้มาซื้อป่ะ
บ่ได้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 
อ๋อนี่มันมีดมีดเล็กไหล
กูก็บอกเขาจะครีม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 
เอาเส้นตรงนี้ก็ได้ตัดออกไปกินหลายหลายหลายเติบแล้วเนาะเหลือครึ่งนึงเซมอนเนาะ
เหลือครึ่งนึงเนาะเอา
เออเหลือครึ่งนึง
เอาก็ได้เอาไป
ส่วน
ให้ หมู่คู่เนาะเออ
เออส่วนนี้เขาก็ต้องได้ขังไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นห่วงเราต้องได้ขังไว้หลายๆก่อน เดี๋ยวเราจะไปตัดตอนที่ว่าเราเริ่มกินเลยมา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 เอากับจานหอยเนาะ มามา คลิปนี้ขอจบเพียงไว้เท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้า
ขอตุก
เอาจานหอยจานหอย
ขอตุกขอตุกละ
เอาคลิปนี้ขอเพียงจบจบไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผู้ชมบ๊ายบาย